การแต่งตัวเป็นสิ่งที่เราต้องทำทุกวันจริงไหม เปลี่ยนตัวเองง่ายไหมถ้าเราเปลี่ยนการแต่งตัว ถ้าเรารู้ว่าโอเควันนี้เราแต่งตัวเบาไปนิดนึงเราอยากแต่งตัวให้ดูจริงจังมากขึ้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราแต่งตัวให้จริงจังมากขึ้น อาจจะไม่ต้องจริงจังแบบระดับแบบโอ้ผู้นำประเทศไม่ต้องขนาดนั้น เราแค่แต่งตัวให้ ดีกว่าปกติแค่นิดเดียวครับ แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามร้อยหกสิบห้าวันกี่เปอร์เซ็นต์ครับ สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ตีกลับเป็นอีกมุมนึงเลยนะ แค่ดีขึ้นทุกวันนะครับวันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ชีวิตก็ดีขึ้นได้ง่ายๆแล้วนะครับ เปลี่ยนตัวเองได้เลยนะแต่แค่ต้องกำหนดเฉยๆว่าโอ้เราอยากพัฒนาตัวเองจุดไหน แล้วใช้กับการแต่งตัวเพราะการแต่งตัวเราแต่งทุกวัน บางวันไม่แต่งก็อยู่บ้านได้ครับไม่เป็นไร แต่เราแต่งได้ทุกวันนะเราสามารถตัดสินใจได้ทุกวันเริ่มจากเรื่องเล็กๆครับก่อนที่จะไปทำเรื่องใหญ่ ดูแลตัวเองก่อน จากการแต่งตัวก่อนพอเราเริ่มดูดีปุ๊บกำลัง